อ่ะ มาต่อกันที่การย่อลิงก์เลยนะคะ วิธีการย่อลิงก์ง่าย ๆ เลยนะคะ คัดลอกนะคะเนี่ยบางครั้งบางทีที่เราเห็นเนี่ยนะคะ มันดูว่าเหมือนมันยาวเกินไปนะคะ มันยาวเกินไปมันก็เลยดูเกะกะลูกตานะคะ ก็กดคัดลอกเลยค่ะ กดคัดลอกนะคะ กดคัดลอกเสร็จแล้วออกจากหน้านี้นะคะ ออกจากหน้านี้ไปที่ Google นะคะ ไป Google Chrome ค่ะ จากนั้นเรามาพิมพ์ตรงนี้เลยค่ะว่าย่อลิงก์นะคะ ย่อลิงก์นะคะ ย่อลิงก์แล้วก็กดคำว่าย่อลิงก์ไปเลย เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เก๋เลือกที่จะมันมีหลายอันนะ แต่เก๋เลือกที่จะไปของ Bitly นะคะ ของ Bitly คืออันนี้นะคะ คืออันนี้เลยนะคะ เก๋ก็แตะตรงนี้เลย Bitly นี่เลยค่ะนะคะ แตะปุ๊บเขาก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนขึ้นมาดูนะคะ เขาก็จะบอกเป็นภาษาอังกฤษช่างเขาไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ต้องสนใจเป็นภาษาอังกฤษเขาไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ให้เราดูช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้สังเกตช่องว่างตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเขาเขียนช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้เราเอาลิงก์ของเราวางตรงนี้ได้เลยนะคะกดแชร์ปุ๊บปล่อยวางนะคะ เขาจะขึ้นจากนั้นนะคะ เราก็กดบรรทัดข้างล่างที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะ บรรทัดล่างที่เป็นสีน้ำเงิน กดเลยค่ะนะคะ กดปุ๊บเห็นไหมเหลือแค่นี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเรากด Copy นะคะ กด Copy ก็คือกดบรรทัดล่างที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ นะคะ กด Copy กด Copy เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปวางกันนะคะ ออกจากหน้านี้เราลองไปที่ LINE นะคะ เราลองที่ LINE เราวางเลยนะคะ วางเลยกดวางนะคะ เห็นไหมเนี่ยเราก็ได้ลิงก์แล้วนะคะ อันนี้ก็คือลิงก์ของเพจน้ำมันงาเมื่อสักครู่ วิธีเช็คนะคะ วิธีเช็คเราก็แตะไปเลยนะคะ แตะไปที่ลิงก์ของเรานะคะ แตะปุ๊บ ดูซิ รอซินะคะว่าจะขึ้นหน้านู้นไหม มีเสียงกระแอมกระไอข้างๆ อย่าสนใจนะคะ <laughs> โอเค ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ